มาทำเล็บให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะพลอยก็จะลงเป็น base gel ก่อนเลย แล้วก็เข้าอบ หกสิบ วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทาสีแดงลงไปค่ะ ให้มันเข้ากับธีมคริสต์มาสนะคะ หลังจากนั้นพลอยก็จะทาเคลือบด้วยเจลต่อเล็บนะคะ ให้เล็บของเราเนี่ยมันนูนขึ้นมานิดนึง แล้วก็ปิดท้ายด้วย top gel ได้เลยค่ะ มา paint กันดีกว่าค่ะพลอยจะเริ่มจากการลงสีพื้นนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ แล้วก็วันนี้จะ paint เป็นลายช่อเบอร์รี่นะคะ จุดลงไป สาม จุดค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆวาดใบลงไปค่ะ ค่อยๆวาดทีละนิดนะคะ ลายที่สองนะคะพลอยจะทำเป็นลายผ้าค่ะ ก็เพื่อนๆ paint ตามในคลิปได้เลยนะคะ ค่อยๆ paint ไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ทาเคลือบด้วยเจลต่อเล็บนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย top gel เหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลายนี้น่ารักมากๆเลย อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะ